สวัสดีครับบ่ายๆวันนี้นะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภนะครับขอให้เทพแห่งกิลกาเมนะครับผม Eternals อีกหนึ่งของเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะครับผมมาดูกันเลยครับว่าในวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมเมื่อเราวางดาวจรนะครับดาวจรตามปฏิทินเองเนี่ยเขาบอกว่าดาวจันทร์เนี่ยนะครับเขาจะย้ายเวลาประมาณ สิบเก้าจุดห้าห้า สิบเก้าจุดห้าห้า นะครับเขาจะย้ายไปอยู่ที่ราศีเมษนะครับแสดงว่าก่อน สิบเก้าจุดห้าห้า นะครับจะยังอยู่ที่ราศีมีนนะครับจะยังอยู่ที่ราศีมีนนะเพราะฉะนั้นในในปฏิทินเดี๋ยวให้ดูปฏิทินตรงนี้นะครับว่าเวลาที่เราดูปฏิทินตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย เขาจะย้ายอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้าห้า เพราะฉะนั้นเขาจะย้ายไปที่ราศีเมษแต่ตอนนี้เนาะเวลาที่เราต้องการมันคืออยู่ที่ราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้ามันอยู่ที่ราศีมีนนะมันก็เป็นไปได้ที่มันจะเจอสองเจ็ดแปดถูกไหมครับเจอสองเจ็ดแปดอ่าแต่ถ้าสมมุติว่ามันใช้หลักของการพิมพ์เพราะว่าโดยสถิติทั่วๆไปแล้วหลายๆครั้งพอไปจับเอาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บมันมามันมันไม่ตรงถ้าวางแบบนี้คือวางไว้ตามที่หน้าที่เราเห็นเนี้ยมันก็มันก็ส่วนใหญ่จะออกตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยใช้สถิติเนาะบางทีมันก็ต้องใช้การจดจำสถิติเพราะว่าเรื่องพวกนี้ก็เรื่องของสถิตินั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า ก่อนเวลา สิบเก้าจุดห้าห้า นะครับก็ดาวจันทร์ก็จะกระตุ้นที่ตนุสีเหลืองนะคือโอกาสที่จะเกิดนะครับสีแดงก็คือโอกาสที่จะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นจันทร์ไปตกวินาศของคนราศีเมษไปตกมรณะของคนราศี สิงห์แล้วก็ไปตกอริของคนลัคนาราศี ตุลนะครับประมาณนี้เนาะเกิดอุปสรรคเกิดแบบอะไรโรคภัยไข้เจ็บเกิดความห่างไกลนะเพราะฉะนั้นที่เหลือจะถือว่าโอเคหมดนะครับที่เหลือจะเป็นสีเหลืองสีขาวถือว่าโอเคทีนี้เวลาที่ออกก็คือณวางเวลาวันนี้ สิบสี่จุดสองแปด จนถึงประมาณ สิบหกจุดสองแปด ไปอยู่ที่ราศีตุลนะครับเมื่อไปอยู่ที่ราศีตุลแสดงว่าในนวางเวลาออกจริงๆมันก็ไปกระตุ้นที่ลัคนาราศีตุลครับเนาะเพราะนั้นมันจะไปกระตุ้น เวลาออกจริงๆนะมันเหมือนกับเป็นสับเซตเล็กๆว่าเวลาออกจริงๆมันจะไปกระตุ้นที่ราศีตุลแม้ว่าวันนี้จะเป็นอริของคนลัคนาราศีตุลก็ตามแต่พอถึงเวลาปุ๊บมันอาจจะไปอยู่ที่ตุลอ่านะไปอยู่ที่ตุลเพราะนั้นพอมันเป็นอริตุลปุ๊บเอ๊ะอย่างนี้มันแปลความว่าไงแปลว่าแปลความว่าในช่วงเวลานั้นอาจจะวุ่นวายมากนะครับแปลว่าในช่วงของ สิบ สี่จุดสองแปด จนถึงประมาณ สิบหกจุดสองแปด เนี่ยคนลัคนาราศีตุลจะวุ่นวายมากเลยเพราะว่าจันทร์วันนี้ตกอริแล้วเวลาที่มาทับลัคนาเราเนี่ยมันบอกเหมือนกับการจับยามว่าเนี่ยโอ้โหวุ่นวายจริงๆตอนสองโมงสี่โมงมีงานเข้ามีนู่นมีนี่อะไรประมาณนี้มีเรื่องของหนึ่ง สาม สี่เนาะเรื่องของการเจรจาค้าขายในเรื่องของการงานในเรื่องของการช่วยเหลือคนการเดินทางอะไรแบบนี้มีเรื่องของความสับสนเกิดขึ้นได้ไหมอ่าอาจจะแบบอุ๊ยหวยกำลังจะออกหวยกำลังจะออกโอ้ยจะถูกไหมจะถูกไหมอะไรเงี้ยเริ่มคิดมากคิดเยอะประมาณนี้ได้ไหมครับได้เนาะทีนี้มันก็จะไปไล่ไปครับว่ามันก็ไปตกวินาศนะไปตกวินาศของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับเวลาออกเนาะไปตกลาภะของคนลัคนาราศี ธนูนะครับไปกระตุ้นราศีธนูแล้วคนลัคนาราศีธนูเองมีหกเป็นมหาจักรอยู่ในลัคนามีการเงินความรักมีอำนาจในเรื่องของดาวศุกร์อยู่ด้วยเนาะประมาณนี้นะครับคนลัคนาราศี มังกรไปตกกรรมะทำงานเข้าไปนะทำงานกับคนรอบข้างคนลัคนาราศีกุมอ่าไปกระตุ้นกระดุมพระแล้วมาอยู่สุภะโอ้ยเหลืองสองเหลืองเลยนะคนลัคนาราศีมีนก็เป็นตนุใช่ไหมครับจันทร์วันนี้กระตุ้นตัวเองแต่เวลาที่ออกอาจจะเป็นมรณะเรื่องของโอ้ยไมเกรนได้ไหมเรื่องของแพ้ผื่นลมพิษเรื่องของช่องท้องได้ไหมก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมากระตุ้นในเรือนมรณะของเรานะครับแล้วก็ในคนลัคนาราศีเมษเขาก็เป็นวินาศปัตตนินะครับเวลาที่ออกไปอยู่ที่ปัตตนิเนาะเวลาจันทร์วันนี้จันทร์เนี่ยอยู่วินาศอาจจะเดินทางไกลไปนู่นไปนี่แต่พอตอนเวลาออกปุ๊บเนี่ยอ่ามาอยู่กับตัวเองมาอยู่กับความคิดมาอยู่กับมนุษย์ยูเอ๊ะวันนี้ฉันคิดเยอะคิดอะไรช่วงนั้นเหมือนกันเหมือนกับพวกลัคนาราศีตุลอะไรกับ เอ่อลัคนาราศีตุลนั่นแหละนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็คนลัคนาราศีอะไรต่อไปครับลัคนาราศีพฤษภนั้นอยู่ในเรือนลาภะจันทร์เนี่ยนะจันทร์เนี่ยไปกระตุ้นเรือนลาภะของเขาแต่ลาภะเป็นอริอ่าแสดงว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยโอ้โหดีมาตลอดเลยแต่เวลาช่วงนี้ออกทำไมมาตกอริอ่ะอืม เนาะเพราะนั้นต้องแบบว่าเคลียร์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 ให้หมดอ่านะประมาณนั้นคนลัคนาราศีเมถุนเนาะตกอยู่ในช่วงของการทำงานวันนี้นะครับพอการทำงานวันนี้ปุ๊บอ่ามีปุตตะเข้ามาแปลว่ามีงานใหม่เข้ามาบ่ายสองจะกลับบ้านแล้วบ่ายสองบ่ายสี่โอ้ยโอนงานมาให้ฉันทำอีกละประมาณนั้นคนลัคนาราศีกรกฎใช่ไหมกรกฎตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยสุภะใช่ไหมสุภะมาเป็นพันธุโอ้ยฉัน สุภะวันนี้ฉันต้องพันธุฉันต้องขวนขวายหาคนลัคนาราศีกรกฎเลยบอกว่าฉันต้องขวนขวายหาความสุขความเจริญทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นความสุขความเจริญของฉันเนาะคนลัคนาราศีสิงห์ตกอยู่ในเรือนของมรณะใช่ไหมครับเวลาออกไปตกอยู่ในเรือนของสหัชชะอ่ามรณะกับสหัชชะอาจจะได้ข่าวคนรอบข้างเออป่วยอะไรอย่างเงี้ยคนรอบข้างแบบว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้เพราะว่าจันทร์ไปอยู่ในมรณะแล้วมรณะมาเป็นสหัชชะนะครับประมาณนี้เนาะหรือว่าตัวเราเองถามว่าตัวเราเองป่วยได้ไหมตัวเราเองป่วยก็ได้นะมันเพราะว่ามันเป็นมรณะคือตัวเราแต่เป็นแต่มันไปอยู่ในสหัชชะมันก็เลยอาจจะได้ยินเรื่องราวข่าวของอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายครับคนลัคนาราศีกันไปตกอยู่ที่เรือนอะไรครับปัตตนิและกระดุมพระนะครับกับปัตตนิเนาะจันทร์ไปกระตุ้นปัตตนิเขาคู่ครองและหุ้นส่วนเนาะแล้วเวลาที่ออกมาอยู่ในเรือนการเงินอ่าแสดงว่าลัคนาราศีไหนครับคุณคิดว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภเนาะผมเล็งก้อนนี้ไว้เลยเนี่ย ก้อนนี้ไว้เลยก่อนเนี่ยลัคนาราศีที่หนึ่งนะครับนี่คือมา number one เนาะเพราะว่าเวลาจันทร์ออกมันเรื่องการเงินแล้วช่วงนี้คนลัคนาราศีกุมเองดาวศุกร์เป็นลาภะให้คุณอ่าใช่ป่ะดาวศุกร์เป็นลาภะให้คนลัคนาราศีกุมจันทร์วันนี้อยู่การเงินเนาะเวลาออกมาอยู่กระดุมพระสองเหลืองอันนี้อันดับหนึ่งอันดับสองก็ต้องตรงข้ามกันนะครับเพราะว่า ศุกร์ก็เป็นพันธุเนาะการเงินความรักก็เป็นศุกร์มหาจักรที่พันธุมีเกตอยู่ที่กัมมะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสองราศีเนี้ยนะสองราศีเนี้ยก็คืออ๋อมันไม่ใช่ตรงข้ามกันสิเนาะมันต้องตรงข้ามกับราศีสิงห์นะพูดผิดพูดผิดคนลัคนาราศีกันนะคนลัคนาราศีกันศุกร์เป็นพันธุแล้วเป็นกัมมะอ่าการทำงานการสร้างสรรค์การหาเงินการหาความรักแล้วเวลาที่ออกคือจันทร์อยู่ในเรือนของปัตตนิแล้ว สับเซตย่อยมาอยู่กระดุมพระแล้วก็โยกไปหาพันธุเพราะนั้นอันนี้น่าจะเป็น number สองนะครับ number ไหนโอ้โห number ไหนอีกอะพวกนี้แบบดูแล้วแบบแดงเหลืองแดงขาวแดงเหลืองเนาะ กาทิ้งดีไหมเนี่ย เนาะอ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ก็โอเคอยู่นะสาชากัมมะนะครับสาชากัมมะแล้วก็พันธุสุภะนี่อันดับสามอันดับสามพันธุสุภะเพราะว่าจันทร์อยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญแต่ฉันต้องถามหาฉันต้องตามหาฉันต้องพันธุเนาะไม่งั้นก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละเออของดีมันก็อยู่ที่บ้านประมาณนี้นะครับหุยที่บ้านมีอะไรบ้างอืมเนาะไปดูซิที่บ้านมีอะไรบ้างอ่าประมาณนี้อันดับสี่ก็น่าจะเป็นสัจฉะกัมมะใช่ไหมครับเพราะว่าดาวจันทร์ไปกระตุ้นคนข้างๆกัมมะก็คือการกระทำของเราอ่าการกระทำที่มีผลต่อคนข้างๆประมาณนี้เนาะอันนี้ก็โอเคอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันที่ห้านะเพราะว่ามันเป็นพันธุฉันขวนขวายหาฉันขวนขวายหาถูกปะแล้วพอเวลาออก มันได้ลาภะเข้ามาเฮ้ยอันนี้เปลี่ยนเป็นอันดับสามก็ดีนะอ่ะ สามจุดห้า ก็ได้อืม เนาะเอาเป็น สามจุดห้า ก็ได้นี่อันเนี้ยก็โอเคอยู่นะประมาณนี้เพราะนั้นสามลัคนาห้าลัคนาราศีนี้กันไม่ต้องเอาทั้งหมดเนาะบางบางทีบอกว่าเดี๋ยวไล่ไปแล้วมาสิบสองลัคนาเลยเนาะโอ้โหเอาแค่นี้ก็พอเนาะถูกก็ถูกไม่ถูกก็คือมันก็คือเป็นไปตามดวงดาวนั่นแหละนะครับแต่ถ้าไม่ถูกเนาะก็ขอให้ลกช้างนะนำพาโชคดีเราต้องเล่นของกันแล้วล่ะนี่โชคลกช้างจากอาจารย์แม่ นะครับไปทำบุญให้อาหารช้างมานะแล้วก็เขาเลยควานช้างเลยติดต่อขอส่งมาให้นะก็ต้องขอบคุณอาจารย์แม่ที่เอาของขลังมาให้นะครับผมนำพาของขลังมาให้ขอให้วันนี้โชคดีโชคดีนะขอให้แฟนเพจโชคดีโชคดียกเพจกันไปเลยสวัสดีครับ